ครับสวัสดีครับพี่พี่น้องๆ เอฟ ซี ที่รักในการหาอยู่หากินทุกท่านนะวันนี้ก็พบกับเซียนร้อยป่าเหมือนเช่นเคยนะพี่น้อง หลังจากที่เมื่อวานก็ อ่ะไปใส่ อ่าหมายด้านบนนะพี่น้องก็ลวดขาด วันนี้เซียนร้อยป่าก็เลยเปลี่ยนครับผม เปลี่ยนจากสิบสามมาเป็นสิบสี่อ่าวันนี้ก็เอามาไม่เยอะครับผม ก็เอามาอยู่ประมาณสักอ่าน่าจะประมาณสักห้าสิบหกสิบครับผม เพราะว่ากว่าจะทำนู่นทำนี่เสร็จเซียนร้อยป่าก็ อ่ามีธุระครับผม อ่าวันนี้ก็เลย อ่ามาเอาสักค่ำเลยพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวไปดูนี่ครับผมอ่านี่ก็จะเป็นบ่วงนะพี่น้อง อ่าเปลี่ยนจากเบอร์ สิบสามมาเป็นสิบสี่เส้นใหญ่กว่าเก่านะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเรามารอลุ้นครับผม รอลุ้นรอติดตามอ่าว่าค่ำคืนนี้จะมีตัวมีแต้มจะขาดอีกไหมหรือยังไงครับผม อ่ะเดี๋ยวเซียนร้อยป่าขออนุญาตใส่นะพี่น้องอาจจะไม่ได้ถ่ายเพราะตอนนี้ก็ แม่เซียนร้อยป่ามาสายเลยครับผมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปใส่ก่อนครับผม เอาครับผมตอนนี้ก็ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยโอ้เกือบไม่เสร็จพี่น้องเลย หาหมายยากจริงเลยครับผม อ่ะเดี๋ยวเรา อ่ะเดี๋ยวเซียนร้อยป่าขออนุญาตกลับไปพักผ่อนก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันทั้งประมาณสักทุ่มกว่าๆสองทุ่มนี่แหละครับผม เพราะว่ากว่าเซียนร้อยป่าจะขับรถมาอีกเนาะ โอ้หมดแรงใส่ไม่หมดแล้วครับผมนี่ก็ยังเหลืออยู่ประมาณสัก อ่า ยี่สิบสามสิบหลังนี่แหละพี่น้อง ไม่รู้จะไปใส่ตรงไหนแล้วครับผมหมดหมายละ อ่ะ ประมาณนี้แหละครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ดูสภาพหมายครับผมนี่สภาพหมายก็จะประมาณนี้แหละครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นป่าอ้อยนะพี่น้อง ฝั่งนู้นก็จะเป็นสวนเขาครับผม นี่ เป็นสวนเป็นอะไรฝั่งนู้นก็จะเป็นอินเออสวนอินทผลัม อ่ะหนูเขาก็จะอยู่ในนี่แหละ อ่ะก็อย่าเพิ่งไปพูดครับผมเดี๋ยว อ่ะคอยดูสำหรับค่ำคืนนี้ว่าจะเป็นยังไงแบบไหนครับผมอ่ะไปครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปพักผ่อนกันครับผม ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาอ่ะทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งแล้วล่ะ อ่ะเซียนร้อยป่าก็เพิ่งขับมาถึงครับผมพอดีอ่ะอยู่ไกลจากบ้าน อ่ะ วันนี้ก็มาด้วยสองรูปแบบแล้วนะพี่น้องเนาะก็จะเป็นกับเกือกม้าอ่าใส่เหยื่อขี้ไต้ แล้วก็จะเป็นบ่วงอ่าเปลี่ยนจากสิบสามมาเป็นสิบสี่นะพี่น้องเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผมว่าจะมีตัวมีแต้มไหมอ่าแล้วลวดเบอร์สิบสี่เนี่ยจะเอาอยู่ไหมครับผมอ่ะไม่พูดล่ำทำเพลงเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าครับผมโอ้มาเจอกบตัวยังใหญ่เลยพี่น้องโอ้กบอะไรนี่ โอ้พี่น้องเห็นไหมนั่น มันใช่กบไหมนั่นน่ะ โอ้ใหญ่โพด โอ้ยกบหรืออะไรนะพี่น้องคือตัวใหญ่แท้นี่ โอ้ยยามบ่วงหนูแต่มาเจอกบพี่น้องเอ้ย ตัวยังใหญ่เลยครับผม อ๋อมายามหนูหนูก็ยังไม่ออกพี่น้องเดือนหงายครับผม มาไม่ได้กบ <laughs> โอ้โห ตัวยังใหญ่ครับผม อ้าวหนูไม่ได้ก็เอากบนี่แหละครับผมนี่แม่อยากเจอจากสิบตัวนะพี่น้องเนาะแต่เป็นอย่างนี้ครับผม ก็สำหรับค่ำคืนนี้ก็น่าจะ พลาดน่าจะผิดหวังแล้วครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้าดีกว่าครับผม ดูแล้วหนูน่าจะออกดึกครับผมอีเกิงขึ้นเต็มดวงอาญะเลย อ่ะสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดีกว่าครับผม อ่ะได้กับข้าวแล้วพี่น้องเอบเอบ ครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับพี่น้องอ่ะวันนี้ก็ตื่นสาย สักหน่อยหนึ่งพี่น้อง อ่านี่ก็ยามกู้มาได้สักพักหนึ่งแล้วครับผม อ่ะก็มามีหนึ่งตัวหนึ่งแต้มแล้วครับผมแต้มใหญ่ๆสวยๆเลยพี่น้องว้าว อ้าวนู่นเลยพี่น้องจูดกูดเลยครับผม แมวยักษ์ครับแมวยักษ์พี่น้องอ้าวลวดเบอร์สิบสี่ทำงานแล้วพี่น้องดูตัวโอ้โหนู่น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  โอ้ยังใหญ่ครับผม อ่ะเดี๋ยวไปเก็บหนูกันพี่น้องอ่ะเดี๋ยวไปเก็บแมวกันพี่น้องตัวยังใหญ่ โอ้ตัวอย่างใหญ่เลยพี่น้อง ครึ่งกิโลได้อยู่ครับผม โอ้นะโอ้ แมวคักๆครับผม ลวดเบอร์สิบสี่ทำงานแล้วพี่น้องโอ้ ได้อยู่ครับผมตัวครึ่งกิโลเลยพี่น้องนี่แหละครับผมลวดเบอร์สิบสี่อ่าใช้ได้ผลครับผม เมื่อกี้นี้ก็กลับ ลั่นกลับดีดกลับเกือกม้า ไม่โดนครับผม อ่ะเดี๋ยวลุยต่อครับผมไม่รู้ว่าจะได้แต้มเพิ่มไหม ไปครับผมสายแล้วพี่น้องตื่นสายเกิน มองไปโอ้ยแทบจะ นิ่งกิบเลยพี่น้อง ยาวเฟื่อยเลยครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดู อ่ะกับเกือกม้าก่อนดีกว่าครับผม มีอยู่ตรงอ่ะ นี้เนาะสามหลังพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกับเกือกม้าก่อนครับผม แถวนี้กินหนูกินขี้ไตเป็นหมดเนาะพี่น้องเลย นี่ครับผมถงขาวๆอ่ะพี่น้องอุ้ยอะไรนั่น อุ้ยอูดหลูดตัวยังใหญ่แล้วครับผม อ้าวได้แมวอีกแล้วพี่น้อง นู่นครับผม โอ้ยังใหญ่พี่น้อง โอ้ของแท้ของแท้อ่ะเดี๋ยวเก็บหนูครับผม อ่ะเดี๋ยวไปเก็บครับพี่น้องนึกว่าหนูแถวนี้จะกินขี้ไตไม่เป็นพี่น้องมาตัวยังใหญ่ครับผม โอ้ยพี่น้อง แมวคักๆครับผมนี่ โอ้โห ยังใหญ่ โอ้ของแท้ของแท้ของแท้ โอ้ยสองแต้มแล้วครับผมใหญ่ๆเลยพี่น้อง นู่นพี่น้องจูดขูดเลยครับผมยังใหญ่เก็บครับผม โอ้หนูแผงใหญ่พี่น้องสองแต้มแล้วครับผมเดี๋ยวไปต่อครับผม อ่ะอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งหลังนะพี่น้อง หนูกินขี้ไต้เป็นไหม ลุ้นครับลุ้นโอ้เงียบครับผมนี่ อ่ะเดี๋ยวไปต่อครับผมอ่ะอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งจุดครับผม เป็นเหยื่อขี้ไต้นะพี่น้อง มุดลงไปใส่ด้านล่างนะพี่น้อง หนูกินขี้ไต้เป็นไหม โอ้หลุม โอ้ ไม่กินครับผมนี่ น่ากินจริงๆเลยครับผม อ่ะเดี๋ยวไปต่อถ้ามีตัวมีแต้มยังไงเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูครับผม พี่น้อง หน้าออกหน้าวิ่งจริงๆเลยครับผมนี่ดูดูรูเขาผม ไม่ออกครับผม เออแปลกดีครับผม ไปนู่นก็ชี้จอรอแจแลเลยพี่น้องโอ้โห อ่ะไปครับผม ข้างหน้ามีล้มๆนะครับผมอีกหนึ่งแต้มนะพี่น้อง โอ้ตัวไม่ใหญ่หนูท้องขาวไข่ปูพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวตั้งกล้องเก็บหนูครับผมอ่ะเดี๋ยวไปเก็บหนูครับผม ไข่ปูก็เอาครับผม นี่ครับผมอีกหนึ่งแต้ม ไข่ปูกพี่น้อง นี่ เก็บครับ อ่ะ ก็ตำอยู่หลายบ่วง อ่ะกับเกือกมาก็ทำงานอยู่อันนึงก็ลั่นไม่โดนครับผม อันนี้ก็เหลืออีกไม่ค่อยเท่าไหร่ละพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเราไป กู้ไปยามกันต่อดีกว่าครับผมไป เอาครับผมพี่น้องเนี่ยจุดเนี่ย หน้าออกนะพี่น้อง ดูรูเขาครับผม นี่ นี่ น่าออกมากๆเลยพี่น้องไม่ออกครับผม นี่ครับผม เขาย้ายหนีแล้วบ่พี่น้องนี่ ตะลูมีแต่ใหญ่ๆเลยครับผม นี่ ทางวิ่งเขาก็ยังเกี้ยงๆเนียนๆอยู่นะพี่น้องแต่ทำไมไม่มีตัว หน้าแปลกครับผม ถ้าจะลอยเขาดักนี่เซียนเลยป่าคิดว่าน่าจะยังแล้วครับผมเพราะว่ามายังไม่มีหมายยังไม่มีอะไรเลยครับผม เงียบกิ๊บ อ่ะเดี๋ยวไปต่อครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูสูตรใหม่นะพี่น้องเมื่อคืนนี้เซียนเลยป่ามายังไม่มีนะ นี่มาเช้ามีเฉยครับผมสูตรใหม่ครับผม แตงโมครับผม <laughs> เอออ่าอ่าอ่าแปลกๆครับผม เซียนเลยป่าก็ใส่อยู่นะแต่เขาก็มาใส่ทับน่าจะมาใส่ช่วงเช้านี่แหละครับผมนี่ เออแปลกดีครับผม ก็มีอะไรแปลกๆไปเรื่อยเปื่อยนะพี่น้องเออเอา ว่ากันไปครับผมอ่าเดี๋ยวจะพยายามตรงด้านหน้านี้ครับผม ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าแต่ว่า หนูเขาอยู่ในป่าอ้อยเนาะ เป็นทางเต็มเลยครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่าหรือว่ามีคนช่วยยามก็ยังไม่รู้นะถ้าเข้ามาใส่กับดักแบบนี้ครับผม อ่ะไปครับผมพี่น้องปิดคลิปสำหรับวันนี้ครับผมวันนี้ก็เสียเลยป่าก็ตื่นมาสายเนาะ ถามว่าวันนี้เป็นยังไง เหมือนกับหนูเขาไม่วิ่งอ่ะล่ะพี่น้อง วิ่งก็เป็นบางจุดวิ่งก็เป็นส่วนน้อยครับผม อ่าก็มีอ่าหลุดอยู่ประมาณสักสามหลังสี่หลังประมาณนี้แหละครับผม เอาล่ะสำหรับค่ำคืนนี้สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีผลงานแค่ประมาณนี้แหละครับผมเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันครับผม เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูห่างๆนะพี่น้องอ่าก็มีผลงานสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับผมจะถ่ายให้ดูห่างๆนะพี่น้อง อ่าก็ประมาณนี้แหละครับผมสามตัวสามแต้มอ่าได้ลูกแมวอยู่สองตัวสองแต้มครับผม อ่ะประมาณนี้แหละครับผม อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ยังไม่ประทับใจเท่าไหร่ละพี่น้องคิดว่าหนูน่าจะอยู่ในป่าอ้อย เดี๋ยวเซียนเลยป่าจะลองหาเหยื่อปูครับผม เหยื่อปูมาลองใส่ดู อ่าไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่าเพราะแต่ก่อนนี้เซียนเลยป่านี่เอาเหยื่อปูมาใส่นี่ได้ผลนะพี่น้องเหมือนกับหนูเขากินขี้ไต้ไม่ค่อยเป็นนะพี่น้อง อ่ะก็อ่ามีผลงานอยู่ขี้ไต้หนึ่งแต้ม แล้วก็ บ่วงหนึ่งแต้มอ่าประมาณนี้แล้วครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้ก็คงเพียงเท่านี้แหละครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง คอยลุ้นคอยติดตามครับผมว่าเซียนเลยป่าจะไปป่าไหนนาไหนทุ่งไหนครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม